โอกาสดีมาฮอดแล้ว กองทัพบกเปิดรับสมัครคัดเลือกบุคคลเข้ารับราชการเป็นนายทหารประทวนผ่านระบบออนไลน์ แบบคลิกเดียวจบ ครบทุกการสอบ One Stop Service ประจำปี 2565 จำนวน 3,080 อัตรา แบ่งเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก 2,500 อัตรา ทหารกองหนุนส่วนกำลังรบ และส่วนสนับสนุนการรบ 200 อัตรา ทหารกองหนุนเป็นนายทหารประทวน สายงานสัสดี 80 อัตรา และทหารอาสา อัตรานายทหารประทวน 300 อัตรา กองทัพภาคที่ 2 ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจ สามารถสมัครผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์กองทัพบก www.rta.mi.th ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2565 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กรมยุทธศึกษาทหารบก 02 241 4037 อย่าลืมเด้อพี่น้อง แล้วมาร่วมเป็นครอบครัวกองทัพบก ด้วยคลิกเดียวจบ ครบทุกการสอบ One Stop Service